เฮ้ยตลก มึงยังมีคนคิดกับกูอย่างนี้อีกเหรอ ว่ากูด่าทุกวันเนี้ยเพราะกูโกรธกูโกรธใครไหนมึงบอกกูสิมึงเป็นใคร เป็นโคตรเง่าสกลาดฝั่งไหนของกูไหนตอบหน่อยดิ กูว่ามึงรู้จักกันไหมไม่รู้จักอ้าวแล้วกูจะไปโกรธมึงเรื่องอะไร มึงทำอันตรายแต่ต่อทำละทำอันตรายทำร้ายกูได้ไหมไม่ได้ มึงด่ากูเข้าไหมไม่เข้ามึงด่ากูโกรธไหมไม่โกรธมึงด่ากูหัวโล้นกูยังไม่โกรธเลย ยังมีคนปัญญาอ่อนคิดว่ากูโกรธจริงๆอีกแล้วเนี่ย ยังมีคนปัญญาอ่อนคิดว่าที่กูด่าทุกวันนี้เพราะกูโกรธอาฆาตพยาบาทมาดร้ายคนอื่น อยากทำลายทำร้ายทิ่มแทงคนอื่นด้วยหอกปากยังมีอีกเหรอ กูว่ารายการหลายรายการเนี่ยน่าจะทำให้พวกมึงตาสว่างได้แล้วนะ ใช่เปล่าตอนนี้ออกไปกี่รายการแล้ววะเนี่ย ล่าสุดเนี่ยกูออกยูทูบเบอร์อย่างเดียวเนี่ยน่าจะประมาณ เจ็ดแปด รายการ รายการสดทีวีเวิร์กพอยต์วันนี้กูออกรายการแรก และเดี๋ยวกูจะไปออกอีกด้วยนะไม่ใช่มีรายการแค่นี้นะตีสิบเดย์ช่องสามเดี๋ยวกูจะไปออก วันอะไรวะ วันที่แปด วันที่แปดกูไปช่องสามอาคารมาลีนนท์ ตีสิบเดย์ชื่ออะไรนะวิทยวัฒน์ คุณวิทยวัฒน์ วันนี้กูไปโต๊ะหนูแหม่มช่องเวิร์กพอยต์ยี่สิบสาม เขาชื่อหนูแหม่มใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า
ถึงแปดสุริวิภา
อ่าสัมภาษณ์กับคุณหนูแหม่มสุริยวิภา
สุริวิภา
สุริวิภา นี่วันนี้กูไปเจอหนูแหม่มมาแบบโอ้โห น่ารักมากต้อนรับขับสู้กูอย่างดีเลยพูดจาดีสงบเสงี่ยม และรู้มาว่าเขาเป็นคนปฏิบัติธรรมด้วย ดีมากต้อนรับขับสู้อย่างดี นี่ เขารู้กันหมดทั้งประเทศแล้วมีแต่มึงอะนะ ยังมาหาว่ากูแบบเอ้ยสอนด้วยความเมตตาเถอะ มึงไม่เข้าใจคำว่าอาการเหรออาการกูเป็นอย่างนี้ ถ้ากูไม่พูดอย่างนี้ทุกวันนี้จะมีใครมาดู หน้าที่มึงคือฟัง ฟังด้วยอะไรฟังด้วยสติสัมปชัญญะว่าสิ่งที่กูอธิบายอยู่มันถูกหรือผิด แล้วมึงเอาพิจารณาให้ควรตาม พิจารณาให้ควรตามแล้วทำอะไรต่อนำไปปฏิบัติถ้ามึงเห็นว่าเป็นประโยชน์ ถ้ามึงไม่เห็นว่าเป็นประโยชน์ทิ้งไม่ต้องสนใจในสิ่งที่ฟังมามึงอย่ามาสนใจกูไม่ต้องสนใจกู กูจะเป็นยังไงจะโกรธจะเกลียดอาฆาตพยาบาทมาดร้ายใครไม่ต้องสนใจกู สนใจที่เนื้อหากูพูด จบ มึงจะมาสนใจกูทำไม โอ้ยตายถ้าใครคิดว่ากูยังโกรธอยู่ในขณะที่ไลฟ์สดเนี่ยคิดใหม่ด้วยนะเลิกปัญญาอ่อน โอ้ยตายคนหาอะไรมานั่งโกรธอยู่ได้ตลอดห้าชั่วโมง กูไปไหนมาไหนนี่ยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุข เออ มีแต่คนเจอกูเว้ยอาจารย์ด่าหน่อยเจอกูแต่ละคนเนี่ยอาจารย์ด่าหน่อยด่าหน่อยเมื่อไหร่จะด่าผมก็ทีนึง มีแต่คนอยากให้กูด่า มึงเคยเห็นป่ะคนด่าไปยิ้มไปอ่ะแต่ในไลฟ์สดกูไม่ได้ด่าไปยิ้มไปไงเพราะกูจริงจัง แต่เวลาเจอกูข้างนอกเนี่ยด่าไปยิ้มไป มึงดูตั๊กบริบูรณ์นะใครเห็นคลิปวิดีโอตั๊กบริบูรณ์บ้าง มึงว่ากูด่าจริงจังอ่ะกูโกรธตั๊กบริบูรณ์เลยมันมาให้กูด่าที่กูโกรธมันใช่ไหมกูเกลียดมันใช่ไหม มันเป็นอาการมึงไม่เข้าใจกันตรงไหนเนี่ย แล้วล่าสุดเนี่ย กูเห็นพระเริ่มออกมาด่ากูแล้วนะ อ่าเริ่มมีพระมาด่ากูแล้วว่าพูดธรรมะแบบนี้ไม่เคารพต่อธรรม ฆราวาสด้วยนะฆราวาสที่สอนธรรมะหลายคนเริ่มออกมาด่ากูแล้ว เริ่มมาฉีกเริ่มมาแหกกูแล้วระวังกูแหกกลับนะกูบอกก่อนนะ กูเตือนด้วยความหวังดีกูสอนธรรมะไม่เหมือนคนอื่นนะกูบอกก่อน กูไม่สนใจหน้าอินหน้าพรหมกูสนใจต่อประโยชน์ตรงหน้าคือการที่ทำให้คนได้ยินได้ฟังธรรมะพุทธเจ้า กูสนใจแค่นี้นะ ถ้ากูพูดแบบนี้แล้วเกิดประโยชน์ต่อคนหมู่มากทำให้คนดวงตาสว่างละทิ้งเดรัจฉานวิชามีความเห็นผิดก้าวเข้าสู่ความเห็นถูกต้อง กูไม่สนใจใครเท่านั้นนะเพราะกูสนใจแต่ธรรมตรงหน้า แล้วจะบอกว่ากูไม่เคารพธรรมไม่ได้กูมีความเคารพต่อธรรม เพราะถ้ากูไม่เคารพธรรมกูจะไม่ปฏิบัติตามธรรม และถ้ากูไม่เคารพในธรรมกูจะไม่นำธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามาสอนให้คนปฏิบัติตามธรรม เพราะฉะนั้นอย่ามายุ่งเกี่ยวกับกูนะกูบอกก่อนนะ เออกูเตือนแล้วนะกระโถนในมือกูนี่สั่นแล้วนะเอออย่ามายุ่งกับกูนะกูตีกระบาลหมดนะกูบอกให้ อย่าทีเดียวเทียวใครขวางทำกูไม่เอาไว้นะกูบอกก่อนกูไม่สนใจใครเท่านั้นนะ กระโถนในมือกูสั่นนะละลิกละลิกเลยนะจากพวกมึงละลิกกันตอนนี้กระโถนกูละลิกแทนแล้วนะ เวลาพวกมึงเห็นผู้ชายวันนั้นใครนะชื่ออะไรนะ ยูทูบเบอร์คนนั้นวันนั้นใครมากูจำชื่อไม่ได้ดูสิ คิวเทโอป้า วันนั้นมาในกลุ่มเราเนี่ยโอ้โหแต่ละคนแต่ละคนนี่โอ้โหตัวสั่นละลิกละลิกเลยเห็นผู้ชายคิวเท วันนี้กระโถนในมือกูสั่นละลิกตามพวกมึงละ เริ่มสั่นไหวตามนี่ เริ่มสั่นไหวตาม อย่ามายุ่งกับกูกูบอกก่อนนะจะไปยุ่งกับใครที่ไหนก็ไปแต่อย่ามายุ่งกับกูอย่ามาขวางธรรมที่กูพูด กูตีละลามันจะมาละลานกูกูตีนะกูไม่ไปยุ่งกับใครก่อนนะ เออแทนที่เป็นสอนธรรมะเหมือนกันรู้ธรรมะเหมือนกันแทนที่จะช่วยกันออกมาบอกสอนธรรมะพระเจ้า กลับมานั่งตำหนิติติงชาวบ้าน ว่านี่เหรอสอนธรรมะธรรมะไม่ควรเป็นแบบนี้สอนธรรมะด้วยอากัปกิริยาอาการโวกเวกโวยวายแบบนี้เหรอ อ่านี่เหรอเรียกว่าอาการเคารพต่อธรรม เออมันใช้ไม่ได้นะอย่ามายุ่งกับกูนะกูบอกก่อนนะ เออ กูเป็นหมาบ้านะกูเป็นคนบ้านะทุกวันนี้มีคนมาหากูเป็นประจำเนี่ยด่าว่ากูเป็นคนบ้าบ้างอะไรบ้าง หมอโรงพยาบาลศรีธัญญาเนี่ยเข้ามาอยู่ในกลุ่มกูตั้งมากตั้งหมาย มึงอย่านะเออ เดี๋ยวถ้ากูไปสมัครบัตรโรงพยาบาลบ้าขึ้นมาเนี่ยกูทำอะไรใครเนี่ยกูไม่ต้องรับผิดกฎทางกฎหมายเลยนะ กูฟัดเละฟัดแหลกหมดนะ มีการมาบอกด้วยนะว่าการที่กูขายพูดธรรมะแล้วขายเสื้อ เป็นอะไรนะ พูดธรรมะแล้วขายเสื้อเป็นพุทธพาณิชย์เออ มีหน้าปากไม่อยู่ปากเนี่ยปากไม่อยู่ส่วนปากไม่อยู่ส่วนตัวเองสารแนมายุ่งวุ่นวายเรื่องชาวบ้าน หาว่ากูสอนธรรมแล้วขายเสื้อ มึงแหกตาดูซะบ้าง กูขายเสื้อเนี่ยกูยังไม่ทันเอาขึ้นไลฟ์สดด้วยซ้ำเสื้อกูก็หมดตะกร้าแล้ว ไม่แหกตาดูไงดีแต่อยากจะติติงชาวบ้านตัวมึงเองปฏิบัติธรรมไม่ได้ ไม่ได้ปฏิบัติตามธรรมไม่ได้สักข้อหนึ่งยังไม่ได้ด้วยซ้ำ มานั่งแหกหูแหกตาพูดด่าชาวบ้าน ทั้งทั้งที่เขาไม่ได้ขอความเห็นมึงเลยสักข้อเดียว แต่เที่ยวละลานชาวบ้านตำหนิติติงชาวบ้าน ล่าสุดเนี่ยกูขายชื่อกูขายเสื้อนะ กูเนี่ยยังไม่ทันเอาขึ้นมาไลฟ์สดด้วยซ้ำกูแค่ปักตะกร้ายังทำตะกร้าไม่เสร็จด้วยซ้ำเสื้อในตะกร้ากูขายหมดแล้วกูยังไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดเลย กูยังไม่ได้พูดธรรมะสักข้อ หมด จบเรียบร้อย เห็นไหมน่ะไหนกูไลฟ์สดขายเสื้อไปหามาสิ ในปัจจุบันนะไม่ต้องไปพูดถึงอดีต มันตลกปัญญาอ่อนทำไมจะให้กูรับบริจาคเงินอย่างมึงเหรอ ไหนมึงตอบกูซิคนที่ด่ากูอะว่าขายเสื้อเป็นพุทธพาณิชย์เนี่ย ระหว่างกูขายเสื้อทำมาสัมมาอาชีวะทำอาชีพชอบ หาเลี้ยงชีวิตชอบ กับมึงนั่งรับบริจาคเงินชาวบ้านมึงว่ากูกับมึงใครบริสุทธิ์ยุติธรรมกว่ากัน อ่ะตอบให้กูฟังหน่อยสิ ตอบให้กูชื่นใจหน่อย ระหว่างกูเป็นฆราวาสสอนธรรมกูหาเลี้ยงชีวิตอย่างถูกต้องไม่เบียดเบียนเดือดร้อนแก่ใคร แต่มึงรับบริจาคเงินคนอื่น กูด่าฆราวาสกูไม่ได้ด่าพระนะ อีฆราวาสที่มาเจอกับเรื่องกูเนี่ย มึงรับบริจาคเงินชาวบ้านเปิดบัญชีรับบริจาคเพื่อประโยชน์ตัวมึงเอง มึงว่ามึงกับกูใครบริสุทธิ์กว่ากันพูดมา กูจะดูน้ำหน้ามึงหน่อยมึงจะทำยังไง เออ แม่มันอวดเก่งโอ้อวดเก่งกูไปรายการทุกวันนี้รายการไหนก็ตามจ่ายเงินกูมากูไม่เคยเอาเงินแม้แต่สตางค์แดงเดียวเข้าตัวเอง วันนี้กูไปรายการมาเขาให้เงินมากูยังไม่เอาเข้าตัวเองแม้แต่บาทเดียวกูเอาเข้ากองกลางทั้งหมดเพื่อผู้ปฏิบัติธรรม กูไม่เคยแสวงหาประโยชน์จากการสอนธรรมะ ไม่ว่าจะรับประโยชน์จากใครเมื่อวานมีคนเอาเงินมาให้กูห้าหมื่นบาทชื่อเลยนะ
เอ่อวีอะไรเจวีวิมุต
วิมุต เออวีวิมุต กูคุยกับวีวิมุตมากกูว่าวานสนุกมากอะนะวีวิมุตเป็นน้องที่น่ารักกูคนหนึ่ง สอนธรรมะเหมือนกัน วีวิมุตเมื่อวานเอาไมค์มาให้กูนี่ชุดหนึ่งมาเริ่มเทิมเนี่ยอย่างดีที่กูติดอยู่เนี่ย ชุดหนึ่งน่าจะเกือบหมื่นอยู่แล้วมั้งเนี่ยขาตั้งกล้องอะไรอีกเอามาให้คนเพราะเห็นประโยชน์ต่อการไลฟ์สด เอาอะไรมาให้อีกเอาเงินสดมาสนับสนุนอีกห้าหมื่นบาท ห้าหมื่นนะมึง เอามาให้กูเมื่อวานนี้ แล้วแบ่งเป็นเขาบอกแล้วเขาบอกกูด้วยว่าให้แบ่งเป็นสองก้อนก้อนหนึ่งเนี่ยเอาเข้ากองกลางก้อนหนึ่งเนี่ยให้กูเอาไว้ทำประโยชน์ต่อไปกูบอกเอาเข้ากองกลางให้หมดกูไม่รับไว้สักบาทเดียวเอาเข้ากองกลาง อนุโมทนากับน้องมันด้วยที่มัน มาสนับสนุนเงินกองกลางเอออาจารย์วิมุตติวีวิมุตติน่ะ เป็นน้องที่น่ารักมากเมื่อวานมานั่งคุยกับกูอยู่เมื่อวาน เอาเงินมาสนับสนุน มึงดูนั่นน่ะคนทำประโยชน์เงินสักแดงเดียวกูก็ไม่เอาเข้าตัวเอง กูไม่เอามาบำรุงฟุ้มเฟ้อต่อตัวกูเองกูไม่เคยทำไม่มี แล้วเหลียวหลังจากเนี้ยกูจะบอกให้นะกูไปออกรายการตอนเนี้ยกูได้เงินมาเป็นหมื่นๆเลยนะไม่ใช่เป็นหมื่นๆต้องใช้ว่าเป็นหมื่น แต่ยังไม่ถึงสองหมื่นนะเออกูเอาเข้ากองกลางทั้งหมด แล้วกูมีบัญชีทำรายการรายรับรายจ่ายไว้ทั้งหมด กูกำลังให้เขาไล่รายการอยู่คอยส่งสลิปอยู่ว่ารายการไหนให้เท่าไหร่ลงบัญชีไว้แล้วกูปัดเอาเข้าบัญชีทั้งหมดเข้ากองกลาง หลังจากหักค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายไม่ใช่ค่าใช้จ่ายกูค่าใช้จ่ายคนขับรถแอดมินที่เขาพากูไปที่ไปไปตรงนู้นตรงนี้ค่าน้ำมันรถเขาค่าเสียเวลาเขา ที่เหลือกูเข้ากองกลาง เออ เพราะฉะนั้นจะมาพูดว่ากูเป็นพุทธพาณิชย์ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ เอออยากจะด่ากูมาด่ากูต่อหน้าอย่าไปอัดคลิปด่าลับหลังแล้วปิดคอมเมนต์ มึงไม่แน่จริง ยอมรับตามความเป็นจริงไม่ได้เพราะอะไรมึงกลัวทัวร์ไปลงมึง แน่จริงเปิดคอมเมนต์ซะ เปิดให้คนวิพากษ์วิจารณ์กูจะดูซิมึงจะมีหน้าอยู่ในสังคมยังไง นี่มึงเล่นปิดคอมเมนต์เนี่ย จะมีประโยชน์อะไร ในการที่มึงพูดแต่ใครแสดงความเห็นไม่ได้ กูสอนธรรมะไม่ว่าจะไปสอนตรงไหนก็ตามกูไม่เคยปิดการแสดงความเห็นใคร ใครอยากแสดงความเห็นกูให้แสดงความเห็นได้หมด เมื่อเช้าก็เพิ่งส่งคลิปมาให้กูดู เออ กูจะบอกให้นะบางทีอ่ะ กูไม่เห็นหรอกลูกศิษย์กูเนี่ยเขาสารแหน่ ส่งมาให้กูดู เออ กูด่าเนี่ยกูไม่ได้ให้ค่ามึงนะ มึงจำไว้นะกูด่ากูไม่ได้ให้ค่ามึง แต่กูด่าให้มึงสำนึกตัวเองให้ได้ กูด่าให้มึงเลิกกระทำเลวกระทำชั่วสันดานเลวๆชั่วๆที่กล่าวอ้างว่าเป็นคำสอนพระเจ้า แล้วกล่าวอ้างว่ามึงมีสิทธิ์จะติใครก็ได้จะด่าใครก็ได้ตามความพอใจของมึงทั้งทั้งที่ไม่เคยมีใครไปขอความเห็นจากมึง สันดานแบบนี้เลิกทำซะ เออ เลิกทำ มึงบอกว่ามึงปฏิบัติธรรมตามคำสอนพระพุทธเจ้าได้แล้วมึงด่ากูว่ากูปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้าไม่ได้แต่สิ่งที่กูกับมึงแตกต่างกันคือมึงเที่ยวด่าชาวบ้านทั้งทั้งที่ไม่ใครมาไม่มีใครมาขอให้มึงด่า แต่ตรงกันข้ามกับกูกูไม่เคยด่าใคร ถ้าไม่มีใครมาขอให้กูด่า มึงกับกูต่างกันเรื่องนี้มากมึงดูเอาว่าใครปฏิบัติธรรมได้มากกว่ากัน กู ถ้าใครด่ากูแต่เขาไม่ขอความเห็นจากกูกูไม่เคยด่ากลับเลย แต่มึงแม้เขาไม่ขอความเห็นจากมึงมึงก็ด่าเขาแล้วไม่ใช่คลิปแรกกูเห็นมึงด่าคนอื่นมาเยอะแยะมากมายด่าคนนั้นด่าคนนี้ด่าคนนู้นแล้วอ้างว่าเป็นคำสอนพระเจ้าแล้วเอาธรรมะพระเจ้าไปฟาดกระบาลคนอื่น เลิกทำสันดานเร็วๆชั่วๆแบบนี้ซะ เลิกทำซะนะ สำหรับพระกูไม่ด่า วางไว้ในละไว้ในฐานะของสมมุติสงฆ์ที่กูต้องแสดงความเคารพต่อท่าน ก็อนุโมทนาสาธุกับท่าน ที่ตำหนิติติงกระผม ด้วยเจตนาดี ผมขออนุโมทนาสาธุรับไว้ครับ ผมจะเป็นผู้พิจารณาตามสมควรแก่ธรรมเอง ดังนั้นพระท่านพระท่านเป็นผู้ชี้โทษก็ต้องรับไว้เพราะท่านอยู่ในฐานะของผู้ที่ควรแก่การเคารพนบนอบ เป็นสมณะสักยปุตยะเป็นบุตรในสมณะในศากยตระกูล ก็รับไว้ครับผมจะเป็นผู้พิจารณาเองว่าอะไรควรทำต่อไปอะไรไม่ควรทำต่อไปจะไม่ติท่าน เพราะท่านเป็นผู้ชี้โทษแก่กับผม ผมน้อมรับน้อมรับไว้แต่ส่วนผมจะทำไม่ทำผมจะเป็นผู้พิจารณาตามธรรมสมควรแก่ธรรมด้วยตัวผมเองตามหลักธรรม เปลี่ยนสถานะที่ทำงานใหม่กลัวการเปลี่ยนแปลงทำไงดีคะไม่ต้องกลัวมึงอย่าไปปรุงแต่งในอนาคต มึงจะไปปรุงแต่งในอนาคตทำไมไม่ต้องไปปรุงแต่งในอนาคตอยู่กับปัจจุบันขณะ มึงเข้าไปทำงานแล้วจะเป็นยังไงปล่อยให้เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย เออไม่ต้องไปสนใจเหตุปัจจัยนั้นอนาคตเราสร้างเหตุปัจจัยเหตุปัจจัยในปัจจุบันจะเป็นผลของอนาคต มึงไปกังวลในอนาคตแต่มึงไม่สร้างเหตุปัจจัยในปัจจุบันให้มันดี อนาคตจะดีได้ไหมไม่ได้ถ้ามึงอยากให้อนาคตดีมึงต้องทำอะไรต้องสร้างเหตุปัจจัยในปัจจุบันให้ดี แค่นั้นเลยเพราะฉะนั้นต้องกังวลกับอนาคตไหมไม่ต้องกังวลกับอนาคตถ้ามึงสร้างเหตุปัจจัยในปัจจุบันดีอนาคตดีแน่ถ้ามึงสร้างสร้างเหตุปัจจัยในปัจจุบันไม่ดีอนาคตไม่ดีแน่ เพราะฉะนั้นต้องกังวลไหมไม่ต้องกังวลหน้าที่สร้างเหตุและปัจจัย ไปตามลำดับ มีสติเยอะๆ ไฟนิดนึง เวลาให้เข้าใจนิดนึง เวลาอาจารย์เนี่ยฝากถึงคนที่ด่า เวลาอาจารย์ ด่า อาจารย์ด่าในช่องไหนช่องนี้ คนตื่นธรรม ด่าเพราะอะไรเคลียร์ความเห็นผิด แต่เวลาคนเอาไปด่า ด่าอันนี้อันเดียว แต่เวลาอาจารย์สอนภาคปฏิบัติ พูดสงบเสงี่ยม ไม่มีคำว่ามึงไม่มีคำว่ากูไม่มีการดุด่าว่ากล่าว มีแต่ตำหนิติติงตามธรรมสรรเสริญตามธรรมทำไมไม่เอาตรงนั้นมาพูดอ่ะ อยากถามแค่เนี้ยทำไมไม่เอาตรงนั้นมาพูดบ้าง ทำไมไม่เอาตรงนั้นมาชมเชยบ้างว่าเออสอนธรรมะดีมากเลยสอนสมถะวิปัสสนาสอนธรรมะพุทธเจ้าดีมากเลยตอบคำถามดีมากเลยเป็นประโยชน์ต่อชาวพุทธมากเลยทำให้คนมีความเห็นผิดเปลี่ยนความเห็นทำไมไม่ชมตรงนั้นอ่ะ ตรงนั้นไม่มีอะไรให้ติเลยนะทำไมไม่หยิบตรงนั้นขึ้นมาพูด ทำไมหยิบตรงเนี้ย ที่คนเนี่ยด่าทอต่อว่าทำไมต้องหยิบคนนี้ขึ้นมาพูด ทำไมต้องหยิบตรงเนี้ยขึ้นมาพูด พระพุทธเจ้าบอกว่าอะไรความไม่ดีของคนอื่นให้พูดหรือไม่ต้องพูด ไม่ควรพูดแต่ความดีของคนอื่นควรทำยังไงพูดเยอะๆแม้ไม่มีใครถามก็ต้องพูด ใช่ไหมใช่ไหนบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนสอนธรรมะปฏิบัติตามธรรมได้แต่ทำไมมึงทำธรรมะแบบนี้ไม่ได้ มึงตอบกูสิ ทำไมมึงจ้องแต่จะเอาเรื่องไม่ดีของชาวบ้านไปพูด ไปด่าไปแสดงความเห็นไหนมึงตอบกูสิทำไปทำแบบนั้นในเมื่อพระพุทธเจ้าสั่งห้ามมึงทำทำไมมึงถึงทำกูอยากรู้แค่นี้เลยตอบกูให้ได้ อัดคลิปวิดีโอแล้วปิดคอมเมนต์มึงเหมือนเดิมอ่ะแล้วมาตอบกูหน่อย กูจะรอฟังนะ ซึ่งกูไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย สำหรับพระไม่ยุ่ง แค่นั้นเพราะท่านไม่ได้ทำอะไรผิด
มีคนมาสมัครอาสา อาสาเป็นแอดมินนะครับต้องเราต้องสร้างกลุ่ม ให้ให้เฉพาะคนที่เป็นแอดมินเข้าไปในกลุ่ม
ยังอาจารย์ยังไม่สร้างอีกกลุ่มหนึ่งแต่จะยังไม่ให้เข้าอาจารย์จะเป็นคนดูเองว่าจะให้ใครเข้า เอออาจารย์จะเป็นคนบอกเองว่าได้หรือไม่ได้รับหรือไม่รับเดี๋ยวอาจารย์ดูเอง
ดูในโอเวด้วยใช่ไหมครับ
ใช่จะดูใน โอ เอ ด้วย เออ ในภาคปฏิบัติเนี่ยนะคนขึ้นมาเถียงกับกูนะ กูยังไม่โกรธเลย เพราะมันเป็นประโยชน์จนคนเนี่ยเขาด่ากันหมดทั้งกลุ่มทั้งไลฟ์สดเนี่ยมีแต่คนพิมพ์ด่าด่าด่าปัญญาอ่อนลงได้แล้วสรุปจะมาฟังหรือจะมาสอนจะมาถามหรือจะมาสอนคนอื่นถ้าจะสอนไปสอนไปตั้งกูเห็นมีแต่คนพิมพ์ด่าเต็มไปหมด กูยังไม่โกรธเขาเลย กูยังไม่ด่าเขาเลยเพราะอะไรมันอยู่ในสถานะของการสอนทำแบบละเอียด มึงจำไว้นะกูเนี่ยเคารพธรรมมาก มึงจะหาคนเคารพธรรมอย่างกูยาก น้อย โดยเฉพาะ โดยมากมันจะอยู่กับสุปฏิปันโนพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนู่นส่วนใหญ่อยู่อย่างนู้น เออ กูนี่โคตรเคารพต่อธรรม มึงจะสังเกตได้เลยเวลาที่กูสาธยายธรรมทุกครั้ง คือสาธยายพระสูตร มึงจะเห็นได้เลยว่ากูจะไม่หยุดด่าใคร ยกเว้นมันเหลืออดจริงๆคืออะไรมันป่วนไม่เลิก พิมพ์ซ้ำขึ้นมาพิมพ์ซ้ำขึ้นมากูจะหยุด แล้วจะด่าแล้วบล็อกแล้วกลับมาพูดต่อ ซึ่งเหตุการณ์นี้จะน้อยมากตั้งแต่กูสาธยายตั้งแต่เล่มหนึ่งจนเล่มสุดท้าย กูทำไม่เกินสองครั้ง เพราะมันขวางธรรมจนคนอื่นไม่ได้ฟังธรรม นี่ ทำไมไม่ชมตอนกูสาธยายธรรมบ้างว่ากูไม่มีอากัปกิริยาอาการอะไรในการด่าทอต่อว่าชาวบ้านทำไมไม่หยิบตรงนั้นมาพูด มันพูดเก่งนะว่าธรรมะต้องไม่ด่าธรรมะต้องเคารพธรรม อันเนี้ยที่กูสอนเนี่ย กูจะด่าเท่าไหร่ก็ได้ ถ้ากูด่าแล้วมันเลิกโง่ได้ถ้ากูด่าแล้วมันฉลาดได้ถ้ากูด่าแล้วมันทิ้งความเห็นผิดได้กูจะด่าต่อไปกูไม่สนใจหน้าอินหน้าผม กูจะด่ามึงแล้วด่ามึงอีก กูจะกระโถนตีกระบาลมึงแล้วตีกระบาลมึงอีกไม่มีหยุด ใครทนอยู่ได้มีมรรคผลเป็นแก่นสารคนนั้นจะอยู่กับกูได้ อยู่ได้ไหมล่ะอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ใส่หัวออกไป อย่ามาวุ่นวายกับกู กูจะด่าเฉพาะคนที่ให้กูด่าคนไม่ให้กูด่ากูไม่ด่า มึงจำไว้นะกูจะด่าเฉพาะคนที่เขาให้กูด่าเท่านั้น ใครไม่ให้กูด่ากูไม่มีวันด่า เออ มึงไม่เต็มใจให้ด่าอาจารย์ด่าคนนี้แทนผมหน่อยมึงนั่นแหละจะโดนด่าเอง มาใช้กูด่าใครก็ไม่ได้กูจะไม่ด่ามันคนนั้น มึงจึงไม่เคยเห็นกูอัดคลิปวิดีโอด่าใครเลยแม้แต่คลิปเดียวมึงไปหามาเลยไม่มี ไม่มี ไปหามาสิ ที่จะอัดคลิปขึ้นมาโดยที่ไม่ใช่การไลฟ์สดกูไม่เคยทำ แม้จะมีประเด็นสำคัญแค่ไหนกูก็ไม่เคยอัดคลิปว่าใครด่าใครแสดงความเห็นกับเรื่องใคร เพราะกูจะตอบเฉพาะในไลฟ์สดเท่านั้น เข้าใจตามนี้นะ ผมสงสัยว่าเราไม่ได้บวชเป็นพระเราสามารถไปนิพพานได้ไหมครับได้สิทำไมจะไม่ได้ล่ะ กระดูกพ่อแม่เราควรเอาไปเก็บไว้ที่บ้านไหมคะบางคนบอกไม่ควรเอาไปเก็บไว้ที่บ้านเก็บได้หมดกระดูกพ่อกระดูกแม่ ทำไมเก็บไม่ได้อะแล้วก่อนเขาตายพ่อแม่มึงอยู่ไหนก็อยู่ในบ้านบ้านใครบ้านเขา อ่าแล้วเขาตายแล้วกระดูกอ่ะ มึงจะเอากลับเข้าบ้านเขาไม่ได้เหรอในเมื่อเขาเป็นคนทำมาหากินหาเลี้ยงชีวิตมา บ้านเขาก็สร้างเขาก็ผ่อนมา กว่าจะหมดให้มึงเป็นมรดกตกทอดแก่มึงได้ แต่มึงจะไปกังวากังวลกับอีพวกปัญญาอ่อนพวกหมอดูร่างทรงบอกว่าอย่าเอากระดูกพ่อแม่เข้าบ้านทั้งทั้งที่เป็นบ้านของเขามึงฟังดูสิมันมีเหตุผลไหม แต่มันไม่ใช่ประเด็นมึงจะเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ในการเอากระดูกเข้าบ้านแล้วแต่มึงถ้ามึงพอใจในเอาการเอาเข้าเอาเข้าไปเลย ถ้ามึงไม่พอใจในการเอาเข้าก็เอาไปไว้ที่อื่น เรื่องกระดูกกระแดกไม่ใช่ประเด็นสำคัญแต่มึงอย่าไปมีความเห็นผิด ว่ามึงเอากระดูกพ่อมึงกระดูกแม่มึงเข้าบ้านแล้วจะทำให้บ้านมึงไม่ดีนั่นพ่อแม่มึงนะมึงลืมหรือเปล่า นั่นเป็นผู้มีคุณูปการสูงสุดในชีวิตมึงนะมึงลืมหรือเปล่า ลืมอะไรไปไหม เออคิดดีๆสติสัมปชัญญะ ก่อนมึงจะฟังคนอื่นมึงต้องพิจารณาตามหลักเหตุหลักผล ว่าที่เขาพูดมามันจริงหรือไม่จริง มึงอย่าไปฟังคนอื่นมากมึงต้องรู้จักพิจารณาตามหลักเหตุหลักผลเงื่อนต้นเงื่อนปลายตามหลักสัจจะความจริง ขอแนวคิดดับทุกเรื่องน้อยๆที่เกิดขึ้น จากเหตุรถบัสหน่อยค่ะดิ่งมากพิจารณาตามความเป็นจริงสิสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมทุกอย่างเดินสู่ความเสื่อมความตายเป็นธรรมดาของโลก ความตายเกิดขึ้นทุกคนไม่ว่าจะเด็กจะผู้ใหญ่จะคนแก่เฒ่าชราแก่ชราคนรวยคนจนล้วนแล้วแต่ต้องตาย พิจารณาแบบนี้ไปตามความเป็นจริงแต่อย่าไปพิจารณาในทางเศร้าหมองทำไมเขาจะทรมานหนักหนาสาหัสขนาดไหนไฟคอกแล้วเขาจะทุรนทุรายอย่าไปปรุงแต่งแบบนั้นเราต้องมองเห็นตามความเป็นจริงว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมทุกคนเดินสู่ความเสื่อมทุกคนเดินสู่ความตาย จะตายดีก็ตามจะตายไม่ดีก็ตามทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นผลจากการกระทำของบุคคลนั้นทั้งสิ้น เราก็อยู่กับปัจจุบันเราตายแบบเขาก็ได้ เออวันหนึ่งคืนหนึ่งเราจะตายแบบนี้ก็ได้เพราะไม่มีใครคิดว่าความตายจะเกิดขึ้นตรงนี้เหตุการณ์นี้ใครมีใครคิดไหมว่าจะเกิดขึ้นไม่มีใครคิดว่าจะเกิดขึ้นแต่เกิดมาเกิดนั่นแหละเรียกว่าอนิจจังไม่เที่ยง เพียงพอหรือยังเพราะโทษเหล่านี้เกิดขึ้นได้การตายนี้เกิดขึ้นได้เพราะมีการเกิดปรากฏถ้าไม่มีการเกิดเกิดปรากฏจะมีการตายแบบนี้โศกนาฏกรรมแบบนี้จะเกิดขึ้นได้ไหม ก็เกิดขึ้นไม่ได้วิธีการพิจารณาคืออะไรกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะแล้วทำอะไรพิจารณาให้รู้เห็นตามความเป็นจริงแล้วถอนอุปทานออกว่านี่แหละการเกิดขึ้นมามันเป็นทุกข์แบบนี้ถ้าเราไม่อยากทุกข์แบบนี้อีกเราอยากกลับมาเกิดอีก เราอย่าไปพิจารณาแบบนี้เอ้ยไม่ใช่อย่าไปพิจารณาแบบอื่น ถ้าเราพิจารณาไปในทางเศร้าหมองอู้เขาจะทรมานขนาดไหนเนาะไฟคลอกมันคงต้องเจ็บปวดทรมานในระหว่างนั้นเหตุการณ์มันคงกรีดทุรนทุรายกันแน่นอนเลย เขาจะต้องทุกข์ทรมานแน่ๆเลยออกกันไม่ได้เบียดเสียดเขาจะทรมานอย่าไปปรุงแต่งในเวนี้ ถ้ามึงนึกคิดติตึกไปในเวนี้เรียบร้อย มึงจะดิ่งมึงจะเศร้าหมองมึงจะโศกเศร้าล่ำไรลำพันธ์ แต่ถ้าสุดท้ายมึงพิจารณาอะไรไม่ได้เลยมึงอย่าฟัง เพราะอะไรมึงรับตามความเป็นจริงไม่ได้วิธีการง่ายที่สุดอย่าฟัง เลิกดูเลิกเสพสื่อเดินออกมาเพราะมึงฟังแล้วอกุศลเกิด เข้าใจยัง วิธีการเดินหลบหลีกอกุศลที่ดีที่สุดคืออะไรไม่ต้องฟัง